สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ไอศครีมฟรีกัน เย่ๆไปดูกันเลย มาจ้าเด็กๆ โอ้โห ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ย โอ้โห แจกไอติมฟรีก็มีคนมาซื้อเลย เฮ้ย อย่าเรียกซื้อเลย เรียกมาเอาดีกว่า แจกเฉพาะเด็กเท่านั้นจ้า มีเด็กคนไหนอยากกินเพิ่มไหม มี 20 คนเท่านั้นนะจ๊ะเรียกเป็นคนแล้วกันไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร ไอติมไหมจ้า ไอติมฟรีจ้า ว้าวโอ้ยพี่ครับ ผมอยากกินแล้วโอ้รอก่อนนะจ๊ะอ่ะมามีใครอยากกินเพิ่มไหมไม่น่ามีแล้วนะแถวนี้มาเดี๋ยวแจกเลยละกัน อุ้ยมีไอติมฟรีด้วยอ่ะเอาเปล่าเอ้ยเอาสิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไม่ทันรอด้วยจ้าพี่โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นดีใจไงจะได้กินไอติมฟรีแล้วโอ้โหแม่ไม่ให้กินตั้งหลายวัน ก็เธอป่วยไปรอเฉยๆไปเดี๋ยวพี่เอาโอ้ยไม่เอาดิงั้นหนูจะบอกแม่แน่ว่าพี่ก็กินเอ้าก็ไม่ได้ป่วยไหมล่ะก็กินได้ อ่ะกินไปคงไม่เป็นไรหรอก กินไปก็ได้ มาเดี๋ยวแจกเป็นทีละคนเลยนะอ่ะนี่จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ ครับขอบคุณเหมือนกันนะครับ อร่อย อ่ะส่วนต่อไปน้องอ่ะเดี๋ยวคนที่ได้แล้วเดินออกมาเลยนะเดินออกมาเลยหรือจะไปรอเพื่อนตรงไหนก็ได้ไป อ่ะ นี่จ้ะของน้องนะจ๊ะ อร่อยมากเลยอะ โอ้โหยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อย <laughs> ก็ดูจากสีแล้วเนี่ยวานิลานี่น่าจะแบบอร่อยมากเลยนะคะโอ้ตายแล้วอร่อยขนาดนี้นี่วันหลังต้องมาอุดหนุนอีกแล้วล่ะค่ะไม่มีแจกนะจ้าโอ้ขอบคุณนะจ๊ะมีการกอดกันนะ เชิญเลยจ้ะ นี่ ไปต่อไปน้องบลูเบอรี่จำได้โอ้จำได้จะด้วย อ่ะนี่จ้าขอบคุณค่ะ มีเมตตามาก อ่ะได้แล้วออกมาก่อนนะให้คนอื่นเอาด้วย ค่ะ อ่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก ไหนฉันอยากกินแล้วเนี่ยนี่จ้ะ ขอบคุณครับ โอ้น่ากินจังเลย ไปเด็กๆใครได้แล้วออกมานะใครได้แล้วออกมาจะได้ไปแจกให้ทีละคน ใครได้แล้วก็คือได้ครั้งเดียวนะ โอเค รู้เรื่องนะทุกคน วันนี้อุตส่าห์มาจัดโปรโมชั่นไอติมฟรีฮะมันไม่ใช่โปรโมชั่นแล้วอันนี้ โอ้โห เป็นการแจกฟรีแบบ tattoo สุด มันเป็นสิ่งที่อลังการ เอาไป โอ้ยเมื่อกี้ใครทักมาหาฉันเนี่ย เดี๋ยวค่อยอ่านละกันนะ พอดีตอนนี้แจกไอติมอยู่ นี่จ้า ขอบคุณค่ะ ใครได้แล้ว พี่บอกอีกรอบนะ ออกมา ใครได้แล้วออกมาจ้า ออกมาเลย น้องได้ยัง น่าจะได้แล้วเนาะ ค่ะได้แล้ว เอ๊ะ แต่ว่าพี่ให้น้องแล้วเหรอ น่าจะได้ให้แล้วนะคะ จำไม่ได้ไม่เป็นไร ให้แล้วก็ให้แล้ว ขอบคุณครับ ใครได้แล้วออกมานะคะ ใครได้แล้วออกมา อ่ะ เดี๋ยว ไอติมหมด ไอติมหมด เอามาเร็ว มาไปแจกเด็กๆแล้วมา มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวใครได้อย่ามาปนกับคนที่ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปปนกัน เดี๋ยวไม่ได้กินอีก อ่ะ ไปเลย เอาไปไหน ไปกลับบ้านละค่ะ ได้แล้วกลับบ้าน เอ้ย อย่าไปดันคนที่ยังไม่ได้ก็บอกว่าอย่าดัน อย่าดันเพื่อน โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ อันนี้ ผมกินผมก็จะกลับแล้ว เหมือนกัน อร่อย Amazing สุดๆไปเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ขอโทษด้วย มีคนชนกันนะ <laughs> นี่ขอบคุณค่ะ รสชาติ ยังไม่ได้กินอย่าเพิ่งรสชาติ เด็กๆไม่กลับบ้านกันเหรอ จะรอเล่นนะครับ อ๋อ เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้ เด็กมีเป็นสิบสิบคน นี่ สองคนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม ยังค่ะ อ่ะ นี่ของน้อง แต่ว่าน้องผมไม่สบาย อ้าว ไม่เป็นไรค่ะ หนูกินได้ กินได้ก็กินได้ ไม่ทันแล้วเนี่ย นี่ ขอบคุณครับ อ่ะ น้องยังไม่ได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ น่ากิน เอ้ย อร่อย ว้าย ไอติมฟรีนี่มันดีแบบนี้ โอ้โห ไอติมฟรี วันนี้ก็ถือว่ามันเลี้ยงเด็กๆละกัน นี่เชิญเชิญเชิญมา ไปเร็ว มีใครยังไม่ได้ไหมเนี่ย ไม่มีค่ะ ไม่มีแล้วครับ ผมได้แล้ว ผมก็ได้แล้ว หนูก็ได้แล้วค่ะ โอเค โอเค ไม่มีแล้วนะ ค่ะ คุณแม่ค่ะ หนูอยากกินไอติมอ่ะ ไปกินที่คาเฟ่ไหมล่ะ ไม่เอาอ่ะ ที่คาเฟ่หนูเบื่อแล้ว มันมีแต่รสเดิมๆอ่ะ แถมแพงอีกด้วย ที่คาเฟ่นี่แพงนะไอติมนี่ ถ้วยหนึ่ง90 โอ้โห ขายไปเซเว่นเส้นเลย <laughs> โอ้ย เซเว่นเส้นนี่ก็ยังคุ้มกว่านะ ไม่ได้ว่าแพงอะไร เข้าใจแหละว่าต้นทุนแพงน่ะ แต่ว่าก็เราไม่ได้กินได้บ่อยๆอะไรอย่างงี้อ่ะ ไปไปไปแล้วเราไปพูดชื่อ <laughs> นี่เขาอีกไม่เป็นไรหรอกนะ ไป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  ตอนนี้ก็คือ มา เดี๋ยวเฮ้ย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  อะไรเนี่ยทำไมวันนี้สนามเด็กเล่นคนเยอะว่าจะพาไปกินที่ไอ้นี่อีกนะเนี่ย ที่มัน เป็นร้านอะไรอะร้านบุฟเฟ่ไอติมนี่มาเจออะไรเนี่ยสงสัยจะบุฟเฟ่เหมือนกันแน่เลย จริงเหรอคะเอ้ยบุฟเฟ่งั้นเหรอถูกไหมล่ะบุฟเฟ่ต้องกินให้คุ้มละสิมาลงมาลูกมา ไหนดูสิเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวร้านไอศครีมฟรีจาก15 บาทเหลือฟรีเลยเหรอคะใช่ค่ะตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายแล้วค่ะโอ้ยผู้ใหญ่นี่มีสิทธิ์หรือเปล่าคะ <laughs> โอ้ยได้แค่เด็กค่ะขออภัยด้วยนะเอ้ยอยากได้อ่ะได้แค่1แท่งนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่1แท่งสิขายเป็นโคนเนาะได้แค่1โคนนะจ๊ะไม่เป็นไรค่ะหนูก็เอาของฟรีเนี่ยไหนบอกน่าเบื่อเอ้ยก็ตอนนี้มันของฟรีมันอร่อยอ่ะ กินเสร็จนี่หนูจะไปขึ้นรถแล้วนะ เอ้าจะไปขึ้นรถ ไปก่อนนะแม่ เอ้ยใจเย็นๆสิอยู่นี่แล้วจะไปไหนล่ะ ล้อเล่น ได้แค่1คนจริงๆเหรอคะมันอร่อยมากเลยหนูอยากกินอีกใช่ครับผมก็อยากกินโอ้ยได้แค่นี้จริงๆเด็กๆเอาไว้เดี๋ยวถ้ามาแจกอีกเนี่ยนะพี่จะให้เพิ่มเป็นคนละ2คนไปเลยโอ้ยเราขายขนาดนี้ไม่ขาดทุนเหรอคะมันไม่ได้ถือว่าขาดทุนครับอันนี้ก็คือเอามาแจกเด็กๆเฉยๆเพื่อแบบ ให้เด็กๆเขาภาคภูมิใจอะนะ เขาจะได้อร่อยของเขาด้วยไงเผื่อบางคนอยากกินแต่ก็ไม่อยากเสียตังค์ใช่ไหมล่ะเข้าใจเข้าใจตอนเด็กก็เป็นแบบนี้แหละเข้าใจ <laughs> อร่อยมากเลยเนี่ยกินหมดแล้ววันหลังมาแจกอีกนะคะรู้แล้วนะมารอให้ทันละกันนะไม่ทันก็ถือว่าอดนะนี่วันนี้เหลือ2มา กินเองซะเลยเอาไป <laughs> เหลือ2ไม่เป็นไรหรอกมากินเองโอ้ยไม่แจกดีกว่าเหรอ1คนก็คือ1คนนะทุกคนเดี๋ยวรอบหน้ามาเอาใหม่ ใช่ใช่เย่รอบหน้ามีอีกแม่ต้องมานะแล้วจะรู้ไหมเนี่ยวันไหนนั่นน่ะสิคนแจกยังไม่รู้เลยว่าจะวันไหนแล้วแต่ดวงแล้วกันใครมาทันก็ทันไม่ทันคือนั่นแหละตามนั้น <laughs> แต่ว่าก็อยากกินนะเนี่ยแต่เราเป็นผู้ใหญ่อะเนาะทำไงได้ <laughs> ก็นั่นแหละอ่ะ โอเคมีใครเคยได้ไอติมฟรีแบบนี้บ้างคอมเมนต์บอกมาหน่อยอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว